สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ channel ของผมนะครับ channel เรื่องเงินนะครับหลายท่านที่มีปัญหานะครับ เข้ามาดู channel ผมนะครับรับรองว่าจะคลายปัญหานั้น ได้ลงไป นิดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีแอปออนไลน์นะครับ สามารถที่จะทำเรื่องกู้เข้าไปออนไลน์เลยนะครับซึ่งไม่ต้องเดินทางนะครับหรืออาจจะต้องเดินทางก็แค่ตอนยื่นเอกสารนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับเข้าไปที่ Play Store ครับ นะฮะพิมพ์ค้นหาตัวนี้ขึ้นมานะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์ให้มันชัดเจนแล้วก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจากนั้นเพื่อนๆจะได้หน้าตาแอปมันแบบนี้นะครับ เข้าสู่แอปกันเลยนะครับ ไฮไลท์เขานะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นโฆษณาของเขานะครับกู้เงินออนไลน์ได้ 300,000 บาทนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับเป็นรูปแมวอย่างนี้คุ้นๆนะครับ เห็นแล้วน่าจะเป็นของ พรอมิส นะครับ 1751 พรอมิส อย่างเงี้ยนะครับ กดที่ขวามือบนนะครับเลื่อนไปนะครับ ตรงสคริปต์นะครับ อันนี้จะเป็นโฆษณานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เงินตัวนี้นะครับก็กดไปที่เงินด่วนนะครับหรือกดเปิดเลยก็ได้นะครับมันก็จะ ลิงก์หน้านะครับไปที่เงินด่วนปลดหนี้ .com นะครับซึ่งอาจจะมีให้เลือกอีกนะครับตัวนี้ผมปิดไป นะฮะ ส่วนรายละเอียดที่อยากรู้นะครับแต่ละอันเนี่ย จากที่ดูเนี่ยเป็นของ พรอมิส หมดเลยนะครับ นะฮะถ้ากดเข้าไปดูก็จะเป็นวิดีโอสาธิตนะครับ ว่า กู้แล้วเป็นยังไงหรือเป็นโฆษณาของ พี่ป๋อครับ ประมาณนั้นนะฮะ เข้ามาแล้วไม่ต้องลีลาดีกว่านะครับไปที่ลงทะเบียนนะครับตรงกลางตัวนี้นะครับกดที่ลงทะเบียนเลยครับ นะฮะ ก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้ครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นหน้าเพจ error นะแต่ก็อย่าไปซีเรียสนะครับกดไปที่หน้าหลักเขานะครับเนี่ย กดไปที่ตรงนี้ครับ นะครับมันก็จะมาลิงก์มาตรงนี้เพื่อให้เราสมัครออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมลอง ทำให้ดูนะครับว่า เราจะ ทำยังไงกันบ้างนะครับ เขามีให้เลือกนะครับคือเงินต้นที่ต้องชำระคืน เราเลือกได้ว่าเงินจำนวนเงินที่เราจะชำระคืนเท่าไหร่นะครับ หรืออันที่2จำนวนที่สามารถกู้ได้ อันนี้ก็ยังงงๆนะครับอันที่3จำนวนงวดที่ต้องชำระคืนนะครับ อันนี้เรา มากรอกเงินคร่าวๆกันดีกว่าสมมุติว่าเราจะกู้ 10,000 บาท 10,000 บาทนะครับ เราจะผ่อนเดือนเท่าไหร่เราเลือกไป เราเลือกไม่ได้นี่นะ อ๋อถ้า 10,000 บาทนี่ เราต้องมาเลือกจำนวน เดือนด้วยนะครับ คือหัวด้านหัวข้างบนเนี่ยมันจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเลือกจำนวนเงินต้นอันนี้วงเงินที่ต้องการ 10,000 นะครับ ผ่อนชำระกี่เดือน 12 เดือนแล้วกัน นะครับ ผ่อนเดือนละ 1,000 บาทสมมติ กดที่สมัครนะครับก็ จะ ลิงก์เข้ามายังหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการ ระบุข้อมูลส่วนตัวนะครับ นะฮะใส่ลงไปให้ครบนะครับจากนั้นก็ ส่งเข้าไป นะครับ เขาก็บอกว่าถ้าลูกค้าใหม่นะครับก็จะได้ ของพรีเมียมนะครับเป็นกระบอกน้ำร้อนนะครับ หลังจากการสมัครออนไลน์นะครับจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับ เพื่อนำเอกสารไปยื่นที่สาขานะครับ หลังจากการติดต่อเนี่ยยื่น นะครับ แต่ถ้าเอกสารไม่ครบเนี่ยต้องยื่นภายใน7 วันนะครับ ผมว่ามันก็คือ ถ้าเราไม่สมัครออนไลน์ก็ได้นะครับไปที่เคาน์เตอร์ก็ได้เลยนะครับ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับวงเงินนี่ ถ้าเกิดว่ามีรายได้ต่ำกว่า 30,000 เนี่ยก็อนุมัติแค่2 เท่านะครับของเงินเดือนที่เราได้นะครับ นะฮะ แต่ว่ามันเป็นอยู่ในระบบนะฉะนั้นคนที่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะครับ ไม่สามารถจริงๆนะครับที่จะกู้ตัวนี้ได้นะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับจริงๆผมก็เคยใช้บริการนะครับแต่ก็ ปิดไปละนะครับถามว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ วงเงินเต็มที่ที่ได้ก็สำหรับ ระดับ คนที่เงินเดือนไม่เกิน 15,000 เนี่ยผมว่าได้ประมาณ 10,000 ละ นะครับ ก็เป็นทางออกที่ดีครับแล้วก็ถือว่าเป็นเงินในระบบด้วยนะครับดอกเบี้ยก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับเหมือนกับ แอปกู้เงินที่ได้น้อยๆแต่ดอกนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ